วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องของสายฉีดชำระ สายฉีดชำระนะครับเป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่ในทุกๆห้องน้ำทุกๆบ้านอยู่แล้ว แล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องใช้ทุกวันด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกสายฉีดชำระที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็สามารถใช้งานได้นุ่มนวลมันก็จะสร้างความสุขให้กับเราในการใช้งานในทุกๆครั้ง บางครั้งเนี่ยหลายๆท่านอาจจะประสบปัญหานะครับว่าสายฉีดชำระอาจจะกดไปแล้วสะดุ้งบ้างอะไรบ้างนะครับ น้ำแรงจนเกินไป น้ำเบาจนเกินไป รอยรั่วก็เยอะสนิมก็เยอะ อีกทั้งบางครั้งปุ่มกดต่างๆ ก็ไม่ได้ออกแบบมาให้มีความเหมาะสมในการใช้งาน จะกดจะหยิบจะจับแต่ละครั้ง ก็สร้างความลำบากในการใช้งาน อีกทั้งสายนะครับ สายรั่วบ้าง สายบิดงอบ้างนะสายมีตัวตะไคร่น้ำติดบ้าง มีความสกปรกบ้าง บริเวณยึดจับต่างๆของสายฉีดชำระตำแหน่งในการติดตั้งก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนครับว่าตัวสายฉีดชำระที่เราจะเลือกใช้เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง โดยหลักนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยตัวหัวฉีด ซึ่งหัวฉีดชำระเนี่ยครับเป็นตัวที่มีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆเลยนะครับ โดยวัสดุที่นำมาใช้ทำหัวฉีดเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือตัวพลาสติกเลย พลาสติกเนี่ยมีข้อดีคือมันเบานะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยา สามารถหาซื้อได้ง่าย อันที่ 2 ก็คือในส่วนของ ตัวพลาสติกเช่นเดียวกันแต่เป็นพลาสติกที่ชุบโครเมียม อันนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกที่สร้างเสริมทำให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าตัวหัวฉีดเนี่ยเป็นเหมือนโลหะ แต่มีความเบาบางมากกว่า ที่สำคัญเนี่ยมันไม่เป็นสนิม แต่ได้ความสวยงามของโลหะ อันที่ 3 จะเป็นในส่วนของ stainless steel หรือว่าเป็น stainless เกรด304 อันนี้เนี่ยจะได้เนื้อ texture หรือว่ามีผิวสัมผัสที่เป็นโลหะอยู่แล้วนะครับ มีความหนักแล้วก็ราคาสูงกว่าตัวหัวฉีดที่ชุบด้วยโครเมียม แล้วก็หัวฉีดที่เป็นตัวพลาสติกโดยตรง คราวนี้เรามาดูเพิ่มเติมนะครับ นอกจากเรารู้แล้วว่าตัววัสดุต่างๆ ในการทำหัวฉีดของสายฉีดชำระเนี่ยมีทั้ง 3 แบบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวพลาสติก ตัวพลาสติกชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว stainless steel คราวนี้สิ่งที่เราต้องพิจารณาลำดับถัดมาก็คือในส่วนของกลไกในการกดฉีดต่างๆ ทั้งในส่วนหัวฉีดเนี่ยจะมีกลไกในการกดปล่อยน้ำนะครับ บางรุ่นจะเป็นเขาเรียกว่าก้านกดที่มีความกระชับ จับอยู่มือเลยนะครับ เวลาที่กดเนี่ยก็ให้ความสะดวกสบาย มีสปริง บางรุ่นจะใช้วิธีการก็คือจะเป็นบานพับ กดสะดวก พูดง่ายๆว่ากดสะดวกไม่แข็ง บางรุ่นก็จะมีความแข็ง อันนี้มีผลต่อการใช้งานเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งบางรุ่นเนี่ยเป็นการกดที่เรียกว่าไม่มีก้านกดนะครับ เป็นก้านกดแบบยุบลงไป อันนี้เวลาใช้งานก็อาจจะมีความสะดวกสบายที่แตกต่างกันไป อันนี้จริงๆแล้วต้องไปลองที่ร้านนะครับ ไปลองที่ร้านจำหน่ายวัสดุต่างๆ ว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเกิดว่าเขามีให้ลองนะครับว่าวิธีการกด หรือว่ารูปแบบในการกดเนี่ยเราชอบก้านกดแบบไหนมากกว่ากัน สิ่งที่ต้องคำนึงถัดมาคือในส่วนของปริมาณน้ำที่ออกมาหรือว่าตัวหัว nozzle ของเขานะครับ อันนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่เราใช้ตัวสายฉีดชำระที่มีความสุขหรือไม่ หรือว่ามีความสบายในการใช้งานนุ่มนวลมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวหัวฉีดของน้ำที่จะออกมาเป็นละอองนี่แหละครับ บางรุ่นน้ำออกมาแรงแล้วละอองเนี่ยไม่เป็นฝอยนะครับ คือกดร้อยออกร้อย อันเนี้ยเวลาใช้งานเนี่ยสะดุ้งทุกครั้งแน่ๆ บางรุ่นน้ำออกแรง แต่หัว nozzle นะครับที่สามารถปล่อยน้ำออกมาเนี่ยมันมีการเพิ่มฟองอากาศทำให้ปริมาณน้ำหรือว่าน้ำที่พุ่งออกมาเนี่ยมีความนุ่มนวล อันนี้เวลาใช้งานเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันนุ่มนวลกว่า แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีกว่านะครับ อันนี้ถ้าสามารถลองได้ในแต่ละรุ่นที่เขามีให้ลองตามห้างนะครับ ให้เราไปกดฉีดเลยครับ ด้วยอัตราความแรงสูงสุดเลยก็ได้ครับว่าสัมผัสแล้วบริเวณหลังมือของเรานะครับ รุ่นไหนที่รู้สึกว่ามันนุ่มนวลเบาบางกว่า เราก็เลือกไปรุ่นนั้น เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยตัวฟองน้ำหรือว่าตัวสายน้ำที่มีความนุ่มเนี่ยจะช่วยทำให้เราใช้งานนะและรู้สึกว่ามันสบายกว่า คราวนี้นอกจากตัวหัวฉีดแล้วตัวก้านกดแล้ว สิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมมาอีกนะฮะก็คือเรื่องของตัวสายฉีดชำระ ตัวสายที่เราต่อจากตัว stop valve นี่แหละครับ สายหลักๆก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ คือประเภทที่เป็นตัวพลาสติกเลย เป็น PVC หรือว่าสายพลาสติก ตัวนี้เนี่ย ข้อดีก็คือมันมีความยืดหยุ่น แต่ข้อเสียคือเวลาที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ย ตัวพลาสติกเนี่ยอาจจะงอพับได้ ที่สำคัญเวลาที่เราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดตัวคราบสกปรกต่างๆ ตามผิวของตัวพลาสติกเนี่ยได้ง่ายกว่า ในส่วนที่2นะครับมันก็จะเป็นที่เรียกว่าสายถัก ซึ่งสายถักตัวนี้จะมีการซ่อนตัวสายพลาสติกด้านในนะครับ ซึ่งตัวสายพลาสติกด้านในเนี่ยเราเรียกว่าเป็น EPDM คือจะเป็นสายน้ำใสๆขุ่นๆนะครับ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นสายถักที่ให้ความยืดหยุ่นได้ คือเรื่องของความสวยงาม เรื่องของความแข็งแรง สายถักแบบนี้ดีครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราไปเจอบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยตัวกรอบด้านนอกที่ให้ความยืดหยุ่นเนี่ยบางครั้งเวลาที่โดนพับเนี่ยมันอาจจะไปทำความเสียหายกับตัวท่อน้ำด้านในทำให้เกิดการรั่วซึมได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพิจารณาในการใช้งานให้ดีนะครับว่าเราชอบสายที่เป็นสายอ่อนที่เป็นพลาสติกทั้งเส้นเลยหรือว่าชอบในส่วนของการที่เราใช้เป็นสายถัก แล้วก็มีสายอยู่ด้านในนะครับเป็นสายน้ำอยู่ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปที่ห้างแล้วก็ไปสอบถามพนักงานก่อน แล้วก็ไปลองดูของจริงว่าเราชอบแบบไหนเราใช้งานแบบไหนนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น คราวนี้นอกจากตัวสายฉีดชำระแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมอีกก็คือตัว stop valve ตัว stop valve เนี่ยจะเป็นตัววาล์วน้ำที่อยู่บริเวณหลังของตัวโถสุขภัณฑ์ของเรา ตัว stop valve ก็มีความสำคัญในการที่ใช้งาน เนื่องจากว่าใช้ในการปรับความแรงความเบาของน้ำให้ได้ปริมาณน้ำที่เพียงพอกับสายฉีดชำระของเรา อีกทั้ง stop valve ที่ดีนะครับถ้าเลือกได้ เราควรเลือก stop valve แบบ 2 ทาง คือทางหนึ่งเนี่ยให้เขาไปจ่ายน้ำให้กับโถสุขภัณฑ์ อีกทางหนึ่งก็คือให้จ่ายน้ำกับตัวสายฉีดชำระของเรา คราวนี้นอกจากที่เราจะเลือกใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตามความต้องการแล้ว มี stop valve ที่ถูกต้องในการใช้งานแล้วเนี่ยจุดติดตั้งต่างๆ ก็ยังมีความสำคัญอีกด้วยนะครับ กรณีที่มีช่างไปติดตั้งเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ เราต้องสำรวจสมาชิกในบ้านของเราด้วยว่าสมาชิกในบ้านของเราเนี่ยถนัดซ้ายหรือถนัดขวา เพราะการติดตั้งสายฉีดชำระเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ความสะดวกสบายในการใช้งาน บางครั้งเนี่ยมีสมาชิกภายในบ้านถนัดซ้าย แต่เราไปติดด้านขวานะครับ การใช้งานก็เกิดความไม่สะดวก อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามสมาชิกภายในบ้าน แล้วก็คุยกับพี่ๆช่างก่อนว่าก่อนติดตั้งให้ติดตั้งด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ อันที่2ก็คือเรื่องของตำแหน่งในการติดตั้ง โดยปกติการติดตั้งเนี่ยจะเป็นการติดตั้งตามระยะมาตรฐานที่ให้ไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าสมาชิกในครอบครัวมีทั้งบุคคลที่อาศัยอยู่หลายรุ่น บางครั้งเป็นเด็กน้อย บางครั้งเป็นตัวเราเอง บางครั้งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรา หรือว่าคุณปู่คุณย่าของเรา การใช้งานในแต่ละจุดในแต่ละพื้นที่ของการวางสายฉีดชำระเนี่ยอาจจะมีความไม่สะดวกสบายแตกต่างกันไป บางครั้งอาจจะต้องมีการขยับนะครับ อันนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้สมาชิกภายในบ้านที่ใช้ห้องน้ำห้องนั้นนะครับ ที่จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนระยะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสูงหรือระยะในการหยิบจับตัวสายฉีดชำระหรือการวางเนี่ยให้ไปลองนั่งดูเลยครับ พอนั่งเสร็จแล้วก็ให้ช่างเนี่ยค่อยๆ ปรับระยะที่คนที่ใช้งานหรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยมีการใช้งานหยิบจับได้สะดวกสบายที่สุด อันนี้จะเป็นการช่วยทำให้ผู้ที่ใช้งานเนี่ย มีความสุขกับการใช้งานได้ดีที่สุด คราวนี้เนี่ยเมื่อเราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยโอกาสที่สายฉีดชำระของเรานะครับจะเกิดความชำรุดมันก็มีนะครับ โดยเฉพาะสายฉีดชำระที่เป็นพลาสติก เนื่องจากตัวพลาสติกเนี่ยบางทีเราไปวาง อาจจะมีการหล่นลงพื้นที่เป็นกระเบื้อง อาจจะมีการแตกหักที่หัวนะครับ อันนี้เนี่ยจะต้องทำการแก้ไขคือเปลี่ยนเลย อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ บางครั้งการแตกหักบริเวณขอบบริเวณตัวเกลียวต่างๆ ของตัวหัวฉีด หรือว่าตัวสายเองเนี่ยด้วยแรงดันของน้ำอาจจะก่อให้เกิดการดันตัวสายฉีดชำระเนี่ยแตกระเบิดออกมาทำให้เกิดความเสียหายปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะนองพื้น โดยเฉพาะใครที่อยู่คอนโดมิเนียมนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังและคอยสังเกตความเสียหายที่เกิดขึ้นจากตัวข้อต่อต่างๆนะครับว่ามีความเสียหายไหมและจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงไหม เพราะว่าถ้าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีการซ่อมแซมหรือแก้ไขเนี่ยบางครั้งเมื่อเกิดอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตัวสายชำระที่มีความเสียหายมีการแตกหรือรั่ว อันนี้จะต้องสำรวจให้ดี การที่มีสายชำระแตกหรือรั่วเนี่ยมันก่อให้เกิดน้ำท่วม ไม่ใช่ท่วมแค่ห้องน้ำของเรานะครับ อาจจะท่วมทั้งบ้านท่วมทั้งห้อง แล้วก็ลามไปถึงเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นล่างแล้วก็ชั้นข้างๆของเราหรือห้องข้างๆของเราได้อีกด้วย ปัญหาที่เจอถัดมาอีกก็คือเรื่องของ ปริมาณน้ำนะครับที่เมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยปริมาณน้ำหรือว่าความแรงของน้ำลดลง อันนี้ให้สังเกตบริเวณที่ตัวหัวของสายฉีดชำระนะครับเป็นตัวหัวจ่ายน้ำนะครับมันจะมีคราบตะกันติดอยู่นะครับเป็นคราบหินปูนต่างๆติดอยู่บริเวณที่รูหรือ nozzle เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวแปรงซักผ้าก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันค่อยๆจิ้มนะครับแล้วก็ทำความสะอาดหรือบางท่านอาจจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในการสลายคราบหินปูนต่างๆเนี่ยก็สามารถนำมาทำความสะอาดได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ อีกทั้งบางครั้งเราต้องถอดตัวกรองนะครับจะเป็นเรียกว่าเป็นตะแกรงกรองตัวทรายตัวฝุ่นต่างๆที่อยู่ภายในหัวฉีดของเราเนี่ยออกมานะครับโดยการปิดวาล์วน้ำนะครับปิดตัว stop valve แล้วก็ทำการฉีดน้ำออกให้หมดก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆไขตัวข้อต่อออกนะครับจะเห็นว่ามันจะมีตัวตะแกรงกองทรายนะครับกองฝุ่นเล็กๆอยู่นะครับอันนี้สามารถดึงออกมาแล้วก็ทำความสะอาดได้แล้วเราก็ยังสามารถสังเกตได้ด้วยครับว่าตัวซีลยางต่างๆเนี่ยมีความเสื่อมสภาพไหมถ้ามีความเสื่อมสภาพก็จำเป็นที่จะต้องแก้ไขนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะเกิดโอกาสที่ให้สายฉีดชำระของเราเนี่ยมีอาการน้ำหยด บริเวณสายชำระทำให้เราเปลืองน้ำนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นคราบต่างๆบนพื้นกระเบื้องของห้องน้ำเราได้เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้หลักการต่างๆในการเลือกซื้อสายฉีดชำระนะครับที่ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งในการใช้งานแล้วก็นุ่มนวลต่อเราทุกครั้งในการใช้งานนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถแชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้เลยนะครับและอย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง Living of Things ผมจะนำสาระดีๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม